สวัสดีค่ะ พบกับช่อง มิยูกิ ชาแนล นะคะนี่ตอนนี้กำลังจะ พาน้องไปซื้อนมนะคะมัตเตมัตเต โกโก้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 โกจิโกจิโกจิ นี่นะน้อง ฮะแต่ 気をつけて。ストップ気をつけて。じゃあ、走るダメ。走るダメ。ストップ。こっちこっちここ。เดี๋ยวเราจะไปซื้อนมกันก่อนนะคะ
お化けがいるの。
เพราะอากาศมันเย็นนะพี่ก็เลยต้องเอาหมวกคลุมหัว
ほら、ほら、人がよ、いないよ。でも、見てみました。
พาน้องมาด้วยนะ วันนี้ดีนะเอาผ้าห่มให้น้องด้วย
あんまきれさあ、
เต้นเต้นเต้น ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。
あんまり買ってきやすい。
โอเค โอเค โอเคไป เต้นไปด้วยนะร้องเพลงไปด้วยนะคะ โอเคเอาเด็ด
โอเค
早く、早く。โอเค โอเค โอเคให้กูให้กู ให้กูそうได้そうได้そう พอเดินออกถนนมันอันตรายนะพี่ มาค่ะเข้าข้างในกัน เราไม่ได้ซื้อของอะไรในเซเดโซเอออีลาไนอีลาไนอีลาไน อีลาไนมิวต้องมิวเข้าปะ
クリスマス。
あとであとで帰るときปะโกโก้โกโก้โกโก้あとであとでมิวเข้าでしょ
いいよ。これ買ってきてよ。
あมิว ซื้อนมเสร็จเดี๋ยวมาซื้อลูกปะあと帰るときปะ เร็วๆ
あー、私これ欲しい。
後でね。後でね。オッケー？約束でしょ？
これかわいいよ。
わかった。ミオ買うでしょ？ミオ終わった後で買うで。オッケーไหมคะไป今から一個だけ帰るときはさん。どうする？
さあ。
じゃあもう帰るときね。
無理。
สุดท้ายไม่ยอมนะไม่ยอม ซื้อนี่เห็นไหมคะพี่ๆเนาะเทศกาลคริสต์มาสนะคะเดือนหน้าเขาก็จะมาขายก่อนล่วงหน้านะคะ
あ、これだ。これはた。
เบบี้วะโอ้โหดูน้อง
え、これと。
โอ้โหเอาหมวกห่มให้น้องด้วยโอ้โหเท่จังเลย
ちゃん。
No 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 no
ないよ。
ステッカーだけ
え？
ステッカーだけ
いいかだね。
はい
向こうは？
ステッカーだけ入れて。
向こういい？
No, this one だけ。
オッケー。
OK ね。ベビーはベビー忘れた？ <laughs> จะมาซื้อปลอกขานะคะให้น้อง
キキ待って。
ค่ะลูก
英語本。
โอเคแอลกอฮอล์นะ
おご本やって。
นี่ค่ะนี่ก็เป็นของเด็กๆนะน้องมีแล้วนะน้องมีที่บ้านแล้ว
あの虫が。
น้องไม่เคยไม่ค่อยชอบ
バシラ。
ตอนนี้หนูจะมาหาเต้นเต้น欲しいの？
早く。にににににに
ว้าว かわいいねこれ。
に。これいらないじゃない？
うわー、これキキ欲しいね。
あい、何もいいよ、いいよ、いいよ。いいよ。
นี่นะคะก็จะเป็นชุดนะนี่ชุดซันตาคลอสนะนี่แซนตี้ซันตาคลอสตรงนี้มีหนวดด้วยนะพี่ทุกท่านเนาะนี่มีชุดของน้องหมาด้วยนะคะเอาลงไปอยู่นานไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
待って。
เยอะ <laughs> ได้เยอะเอ๊ะมันจะมีปลอกขานะ
いっぱいだ。
อันนี้ก็เป็นถุงเท้าอุ่นมากเลยนะพี่ๆอุ่นมากหนูซื้อไปแล้วนะสองอัน
あ、私は、
มิกิโมะ
じゃあチェックするね、チェックするね、私。
うん。み、
私チェック。
これ色、ゆう。これね。ミキちゃんこれよ。ノノノ、今じゃない、今じゃない。これ大きいだからこれいい？
でもダメよ。
これ大きいよ。
あな。
หาถุงเท้าให้น้องเนาะเพราะว่าเวลาน้องนอนกลางคืนมันอากาศมันเย็นนะคะเนาะแล้วก็น้องก็นอนดิ้น
あ、
ตื่นมาทีก็ขาเย็นนะคะ
いいか。これで
นี่ไงลูกของเด็กไงลูก
あ、
อันนี้น่าจะของเด็กนะคะ ไซส์อะไรเนาะ
ギギギギ。
อ่าไซส์สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดこれベビーだからね。これミキちゃんね。色いいですか？
キキ、あー。
これ黄色と赤いい？โอเคเอาเอาสีเหลืองใช่ไหมคะ
キキ。
สีเหลืองกับสีแดงโอเคไหมคะ
キキ。
โอเคค่ะ มีของเด็กด้วยนะคะ โอเคจัดไปนะ ภาษายิมสามนี่ถือว่าใหญ่
お店貼ってるけど。
ค่ะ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  マスクは
うん、これも好きだね。
何何ば見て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 
うん、お店貼ってるじゃない。
見てของน้องได้สติกเกอร์นะคะแล้วหนูก็ซื้อถุงเท้าค้นๆนี่อันยาวอุ่นมากเลยนะพี่พี่
なんかお店貼ってる。
ปะมิเต มิเตมิเตกลัวนะมีพนักงานเขาใส่ของอยู่あともう一回もう一回来るねโอเค
うん、好きじゃなくて。
ไม่ยอมไม่ยอมนะจะดูให้ได้いいよ見て
うん。これすごいけどね。
一個だけね。
うーん、これ。
โอเคปะ
ね、はい。
入るか。
入るよ。
โอเคปะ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 ごめんね。みーちゃんのマスクはいらない？
いるよ。
見て。เขาซื้อแมสนะแมสหมดแล้วนะที่บ้าน เพราะต้องเอาไปใส่ที่โรงเรียนไว้ด้วยนะพี่ๆเอาไว้ในกระเป๋าให้ให้เจ้าแสบนะคะ
大きいね。
เพราะครูเขาจะได้เปลี่ยนเนาะเวลาไม่มี
わ、妹、
นี่ก็มีนะพี่ๆเป็นแบบนี้
ちっちゃいね。でも、妹ちっちゃいよ。
ใส่อันนี้แล้วก็ใส่แมสนะมันจะคลุมหน้านะคะเพราะว่า
あ、これいらないよ。妹ちっちゃい。
เวลาแต่งหน้าแต่งอะไรจะได้ไม่โดนนะคะนี่พี่ๆหายใจสะดวกด้วยนะแบบนี้
あ、違うか。これこれ買う？え、これすごいよ、買う。
あかいいよ。これ大きいじゃない？
大きい
これ大きいね。バイバイは。
か。バイバイ。